เวทนาเป็นทางมาแห่งอนุสัย ภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยตาและรูปจึงเกิดจักขุวิญญาณ การประจวบพร้อมของธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง เขาอันสุขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ ราคานุสัยย่อมนอนเนื่องในบุคคลนั้น เขาอันทุกขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมเศร้าโศกคร่ำครวญทุกอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล ปฏิฆานุสัยย่อมนอนเนื่องอยู่ในบุคคลนั้น เขาอันอทุกขมสุขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมไม่ทราบชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดขึ้นความดับไป คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งเวทนานั้น อวิชชานุสัยย่อมนอนเนื่องอยู่ในบุคคลนั้น ภิกขุทั้งหลายข้อที่บุคคลนั้นยังไม่ละราคานุสัยเพราะสุขเวทนา ยังไม่บรรเทาปฏิฆานุสัยเพราะทุกขเวทนา ยังไม่ถอนอวิชชานุสัยเพราะอทุกขมสุขเวทนา ยังไม่ทำวิชชาให้เกิดเพราะไม่ละอวิชชาเสีย แล้วจักเป็นผู้กระทำที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันได้นั้น นั่นไม่ใช่ฐานะที่มีได้ เพราะอาศัยหูและเสียงจึงเกิดโสตวิญญาณ การประจวบพร้อมของธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง เขาอันสุขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ ราคานุสัยย่อมนอนเนื่องในบุคคลนั้น เขาอันทุกขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมเศร้าโศกคร่ำครวญทุกอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล ปฏิฆานุสัยย่อมนอนเนื่องอยู่ในบุคคลนั้น เขาอันอทุกขมสุขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมไม่ทราบชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดขึ้นความดับไป คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งเวทนานั้น อวิชชานุสัยย่อมนอนเนื่องอยู่ในบุคคลนั้น ภิกขุทั้งหลายข้อที่บุคคลนั้นยังไม่ละราคานุสัยเพราะสุขเวทนา ยังไม่บรรเทาปฏิฆานุสัยเพราะทุกขเวทนา ยังไม่ถอนอวิชชานุสัยเพราะอทุกขมสุขเวทนา ยังไม่ทำวิชชาให้เกิดเพราะไม่ละอวิชชาเสีย แล้วจักเป็นผู้กระทำที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันได้นั้น นั่นไม่ใช่ฐานะที่มีได้ เพราะอาศัยจมูกและกลิ่นจึงเกิดฆานวิญญาณ การประจวบพร้อมของธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง เขาอันสุขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ ราคานุสัยย่อมนอนเนื่องในบุคคลนั้น เขาอันทุกขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมเศร้าโศกคร่ำครวญทุกอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล ปฏิฆานุสัยย่อมนอนเนื่องอยู่ในบุคคลนั้น เขาอันอทุกขมสุขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมไม่ทราบชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดขึ้นความดับไป คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งเวทนานั้น อวิชชานุสัยย่อมนอนเนื่องอยู่ในบุคคลนั้น ภิกขุทั้งหลายข้อที่บุคคลนั้นยังไม่ละราคานุสัยเพราะสุขเวทนา ยังไม่บรรเทาปฏิฆานุสัยเพราะทุกขเวทนา ยังไม่ถอนอวิชชานุสัยเพราะอทุกขมสุขเวทนา ยังไม่ทำวิชชาให้เกิดเพราะไม่ละอวิชชาเสีย แล้วจักเป็นผู้กระทำที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันได้นั้น นั่นไม่ใช่ฐานะที่มีได้ เพราะอาศัยลิ้นและรสจึงเกิดชิวหาวิญญาณ การประจวบพร้อมของธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง เขาอันสุขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ ราคานุสัยย่อมนอนเนื่องในบุคคลนั้น เขาอันทุกขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมเศร้าโศกคร่ำครวญทุกอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล ปฏิฆานุสัยย่อมนอนเนื่องอยู่ในบุคคลนั้น เขาอันอทุกขมสุขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมไม่ทราบชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดขึ้นความดับไป คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งเวทนานั้น อวิชชานุสัยย่อมนอนเนื่องอยู่ในบุคคลนั้น ภิกขุทั้งหลายข้อที่บุคคลนั้นยังไม่ละราคานุสัยเพราะสุขเวทนา ยังไม่บรรเทาปฏิฆานุสัยเพราะทุกขเวทนา ยังไม่ถอนอวิชชานุสัยเพราะอทุกขมสุขเวทนา ยังไม่ทำวิชชาให้เกิดเพราะไม่ละอวิชชาเสีย แล้วจักเป็นผู้กระทำที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันได้นั้นนั่นไม่ใช่ฐานะที่มีได้ เพราะอาศัยกายและโผฏฐัพพะจึงเกิดกายวิญญาณ การประจวบพร้อมของธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง เขาอันสุขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ ราคานุสัยย่อมนอนเนื่องในบุคคลนั้น เขาอันทุกขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมเศร้าโศกคร่ำครวญทุกอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล ปฏิฆานุสัยย่อมนอนเนื่องอยู่ในบุคคลนั้น เขาอันอทุกขมสุขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมไม่ทราบชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดขึ้นความดับไป คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งเวทนานั้น อวิชชานุสัยย่อมนอนเนื่องอยู่ในบุคคลนั้น ภิกขุทั้งหลายข้อที่บุคคลนั้นยังไม่ละราคานุสัยเพราะสุขเวทนา ยังไม่บรรเทาปฏิฆานุสัยเพราะทุกขเวทนา ยังไม่ถอนอวิชชานุสัยเพราะอทุกขมสุขเวทนา ยังไม่ทำวิชชาให้เกิดเพราะไม่ละอวิชชาเสีย แล้วจักเป็นผู้กระทำที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันได้นั้นนั่นไม่ใช่ฐานะที่มีได้ เพราะอาศัยใจและธรรมจึงเกิดมโนวิญญาณ การประจวบพร้อมของธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง เขาอันสุขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ ราคานุสัยย่อมนอนเนื่องในบุคคลนั้น เขาอันทุกขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมเศร้าโศกคร่ำครวญทุกอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล ปฏิฆานุสัยย่อมนอนเนื่องอยู่ในบุคคลนั้น เขาอันอทุกขมสุขเวทนาถูกต้องแล้วย่อมไม่ทราบชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดขึ้นความดับไป คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งเวทนานั้น อวิชชานุสัยย่อมนอนเนื่องอยู่ในบุคคลนั้น ภิกขุทั้งหลายข้อที่บุคคลนั้นยังไม่ละราคานุสัยเพราะสุขเวทนา ยังไม่บรรเทาปฏิฆานุสัยเพราะทุกขเวทนา ยังไม่ถอนอวิชชานุสัยเพราะอทุกขมสุขเวทนา ยังไม่ทำวิชชาให้เกิดเพราะไม่ละอวิชชาเสีย แล้วจักเป็นผู้กระทำที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันได้นั้น นั่นไม่ใช่ฐานะที่มีได้